ขั้นตอนสุดท้ายก่อนการกลับมาพบกันอีกครั้งของทวินเฟลมคืออะไร ฉันดีใจมากที่คุณมาที่นี่วันนี้ เพราะเราจะมาเจาะลึกในหัวข้อที่หลายคนนึกถึงนั่นคือขั้นตอนสุดท้ายก่อนการกลับมาพบกันอีกครั้งของทวินเฟลม ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านการเดินทางนี้มาหลายปีแล้ว หรือเพิ่งเริ่มเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรข้อความนี้มีไว้สำหรับคุณ การเดินทางของทวินเฟลมเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ลึกซึ้งที่สุดเปลี่ยนแปลงชีวิตและบางครั้งท้าทายที่สุดที่ใครๆก็สามารถเดินได้มันไม่ได้ง่ายเสมอไปแต่ก็คุ้มค่า หากคุณอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนการกลับมาพบกันอีกครั้งหรือหากคุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จงรู้ไว้ว่าการกลับมาพบกันอีกครั้งนั้นใกล้เข้ามาแล้วมากกว่าที่คุณคิดในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจว่าขั้นตอนสุดท้ายก่อนการกลับมาพบกันอีกครั้งนั้นเป็นอย่างไร ขั้นตอนนี้เต็มไปด้วยการรักษาอย่างล้ำลึกการตื่นรู้ที่ทรงพลังและการตระหนักรู้ในระดับจิตวิญญาณที่จะทำให้คุณมองเห็นไม่เพียงแค่ทวินเฟลมของคุณเท่านั้นแต่ยังรวมถึงตัวคุณเองด้วยเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับการรวมกัน ทั้งภายในตัวคุณเองและกับคู่หูอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ดังนั้นจงหาที่นั่งสบายๆสักที่บางทีก็อาจดื่มชาสักถ้วยและมาดำดิ่งสู่แก่นแท้ของการเดินทางครั้งนี้กัน การรักษาภายในขั้นสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายเริ่มต้นด้วยแง่มุมที่ลึกซึ้งที่สุดประการหนึ่งของการเดินทางของทวินเฟลม การรักษาภายในขั้นสุดท้าย นี่ไม่ใช่แค่การประส่วนที่แตกหักเท่านั้นแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์มันคือจุดที่ทุกส่วนในตัวคุณที่ยังคงมีความกลัวความสงสัยหรือความผูกพันกับอดีตถูกแปลงเป็นแสงสว่าง สำหรับทวินเฟลมหลายๆคนขั้นตอนนี้ให้ความรู้สึกเหมือนการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณความเจ็บปวด และความไม่มั่นคงในอดีตเริ่มหายไปและแม้ว่าบางครั้งอาจรู้สึกไม่สบายใจแต่นี่คือจิตวิญญาณของคุณที่กำลังเปิดทางเพื่อการกลับมาพบกันอีกครั้ง ภาระทางอารมณ์ทั้งหมด ความเชื่อที่ล้าสมัยทั้งหมดกำลังถูกปลดปล่อย คุณเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองคุณไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอกอีกต่อไปคุณเริ่มรู้สึกถึงความรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณมาตลอดการรักษานี้เกิดขึ้นในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพอารมณ์จิตวิญญาณ และใช่อาจนำความกลัวหรือความสงสัยที่คุณคิดว่าคุณได้เอาชนะไปแล้วกลับมา แต่คลื่นแห่งความไม่สบายใจขั้นสุดท้ายเหล่านี้ มีความจำเป็นเปรียบเสมือนการทำความสะอาดบ้านเก่าเพื่อสร้างพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่คุณกำลังเตรียมตัวสำหรับการรวมกันอันศักดิ์สิทธิ์เปลวไฟแฝดบางคนรายงานถึงความฝันหรือภาพนิมิตที่เป็นสัญลักษณ์ในช่วงเวลานี้ ซึ่งเป็นประสบการณ์ภายในอันทรงพลังที่สะท้อนถึงการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณความฝันที่ชัดเจนอาจแสดงให้เห็นว่าคู่รักฝ่ายหนึ่งตื่นจากการนอนหลับทางจิตวิญญาณและในที่สุดก็พร้อมที่จะโอบรับการเชื่อมต่อ ช่วงเวลาเหล่านี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นตัวแทนของความพร้อมของจิตวิญญาณ และเมื่อคุณเยียวยาคุณยังเปิดพื้นที่ให้คู่ของคุณทำเช่นเดียวกัน นั่นคือความงดงามของการเชื่อมต่อนี้ ซึ่งทำงานทั้งสองทิศทาง การปล่อยวางความคาดหวัง ขั้นตอนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตมากที่สุดขั้นตอนหนึ่งก่อนการกลับมาพบกันอีกครั้งคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวัง และใช่นี่อาจเป็นเรื่องยากอย่างไม่น่าเชื่อ ในฐานะเปลวไฟแฝดเรามักจะนึกถึงการกลับมาพบกันอีกครั้งที่สมบูรณ์แบบจังหวะเวลาคำพูดจุดสุดยอดทางอารมณ์แต่ความจริงก็คือการกลับมาพบกันอีกครั้งไม่เคยเกิดขึ้นในไทม์ไลน์ของเรา มันเกิดขึ้นในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นและทันใดนั้นก็เงียบลงไม่มีข้อความไม่มีสัญญาณใดๆ มันน่าหงุดหงิดสับสนแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยอมจำนนด้วย นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลเชิญชวนให้คุณปล่อยวางการควบคุมหยุดกดดันและเพียงแค่ไว้วางใจ เปลวไฟแฝดหลายคนประสบกับวัฏจักรนี้คุณอาจรู้สึกว่าพร้อมแต่คู่ของคุณยังไม่พร้อมหรือในทางกลับกันการประชุมเกือบจะเกิดขึ้นแต่รู้สึกว่าจังหวะเวลาไม่ตรงกันทุกอย่างถูกกำหนดไว้โดยพระเจ้า การปล่อยวางความคาดหวังไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้แต่หมายถึงการไว้วางใจเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ ขั้นตอนนี้เชิญชวนให้คุณเชื่อว่าการกลับมาพบกันจะเกิดขึ้นไม่เร็วหรือช้าเกินไปเพียงแค่สอดคล้องกับการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณอย่างสมบูรณ์แบบ การตื่นรู้ถึงการเชื่อมโยงห้ามิติ เมื่อการกลับมาพบกันอีกครั้งใกล้เข้ามาเปลวไฟแฝดจำนวนมากก็เริ่มตื่นรู้ถึงการเชื่อมโยงห้ามิติของพวกเขา นั่นหมายความว่าอย่างไร มันคือการรับรู้ว่าสายสัมพันธ์ของคุณมีอยู่ไกลเกินกว่าขอบเขตทางกายภาพเหนือพื้นที่เหนือเวลา นี่คือการเชื่อมโยงในระดับจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่ในมิติที่ห้าซึ่งเป็นขอบเขตของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและจุดมุ่งหมายอันศักดิ์สิทธิ์คุณอาจเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของเปลวไฟแฝดของคุณแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ที่นั่นคุณอาจได้รับข้อความจากสัญชาตญาณมีนิมิตหรือประสบกับการพบปะในฝันที่ยืนยันถึงการเชื่อมโยงของคุณ นี่ไม่ใช่จินตนาการแต่เป็นการตื่นรู้ คุณเริ่มเห็นว่าคุณสมบูรณ์ในตัวเองการรวมตัวของคุณมีอยู่แล้วในเชิงพลังงานและจุดมุ่งหมายร่วมกันของคุณอาจขยายออกไปไกลเกินกว่าความรักโรแมนติกในขั้นตอนนี้คำถามต่างๆจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติภารกิจเบื้องหลังการเชื่อมโยงของเราคืออะไร เราถูกกำหนดให้รับใช้ร่วมกันหรือไม่ สร้างสรรค์ร่วมกันหรือไม่ ชี้นำผู้อื่นหรือไม่ เมื่อคุณปรับจูนเข้ากับความถี่ที่สูงขึ้นคำตอบก็จะเริ่มปรากฏขึ้น การแยกทางและการไตร่ตรองครั้งสุดท้ายก่อนที่จะกลับมาพบกันอีกครั้งเปลวไฟแฝดหลายดวงต้องแยกทางกันเป็นครั้งสุดท้าย นี่ไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นการเตรียมตัว ช่วงเวลานี้จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายได้ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งเพื่อบูรณาการบทเรียนทั้งหมดเพื่อเรียกร้องพลังของตนเองก่อนจะรวมเป็นหนึ่ง เป็นช่วงพักอันศักดิ์สิทธิ์เป็นช่วงเวลาที่ความชัดเจนเบ่งบาน คุณอาจรู้สึกว่าการเดินทางกำลังจะสิ้นสุดลงแต่ในความเป็นจริงนี่คือความสงบก่อนการลุกขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นเวลาที่จิตวิญญาณแต่ละดวงจะโอบรับบทบาทอันศักดิ์สิทธิ์ของตนในการรวมกัน ขั้นตอนนี้ถือเป็นการเตรียมตัวครั้งสุดท้ายพายุฝนก่อนความสงบความเงียบก่อนการเรียกร้อง การเรียกร้องให้เชื่อมต่อใหม่ และแล้วการเรียกร้องก็มาถึง แรงดึงดูดทางพลังงานนั้นไม่อาจปฏิเสธได้สัญญาณต่างๆอยู่ทุกที่ความสอดคล้องกันทวีความเข้มข้นขึ้น คุณรู้สึกว่าเปลวไฟแฝดของคุณกำลังคิดถึงคุณคุณสัมผัสได้ว่าพวกเขากำลังรู้สึกถึงแรงดึงดูดแม่เหล็กเดียวกันทุกสิ่งในจักรวาลดูเหมือนจะเรียงตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบ และคุณรู้นี่คือมัน นี่คือช่วงเวลาที่การกลับมาพบกันอีกครั้งจะย้ายจากจิตวิญญาณไปสู่ความเป็นจริงจากห้ามิติสู่สามมิติ คำถามเดียวตอนนี้คือ คุณทั้งสองจะก้าวเข้าสู่การรวมกันนี้ได้อย่างไร คุณจะดำเนินภารกิจของคุณร่วมกัน หรือไม่คุณจะผสานโลกภายใน และชีวิตภายนอกเข้าด้วยกัน หรือไม่คุณจะแบ่งปันความรักของคุณกับโลก หรือจะดูแลมันอย่างเป็นส่วนตัวหรือไม่ เหล่านี้เป็นคำถามที่หัวใจของคุณเท่านั้นที่ตอบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือขั้นตอนสุดท้ายก่อนการกลับมาพบกันอีกครั้งคือ ช่วงเวลาแห่งการรักษาอย่างล้ำลึกการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณการยอมจำนนและการจัดแนวอันศักดิ์สิทธิ์ หากคุณอยู่ที่นี่คุณอยู่ใกล้กว่าที่เคย เชื่อในกระบวนการ เชื่อในตัวเอง เชื่อในจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ชี้นำคุณทั้งคู่ และหากข้อความนี้สะท้อนถึงคุณ โปรดแจ้งให้เราทราบในความคิดเห็นด้านล่าง คุณอยู่ในจุดใดของการเดินทางของเงาเปลวไฟแฝดของคุณ อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูลช่องนี้ เพื่อรับเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเปลวไฟแฝดการเติบโตทางจิตวิญญาณ และการปรับจิตวิญญาณกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดต จนกว่าจะพบกันใหม่จิตวิญญาณที่สวยงามจงมีสติอย่าปิดกั้น และจำไว้ว่าการกลับมาพบกันอีกครั้งของคุณใกล้เข้ามาแล้วกว่าที่คุณคิด คุณไม่มีวันโดดเดี่ยว จบวิดีโอนี้ด้วยความรักต่อการเดินทางของเปลวไฟแฝดของคุณ คุณทำได้